จ้ะ เดี๋ยวเราสิแกงผักปังจ้ะ ซดน้ำร้อนๆ เนาะ แกงผักปัง แล้วก็จะเฮ็ดหยังกันล่ะ
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง แล้วก็ทอดไก่ไว้จ้ะ เดี๋ยวทอดไก่ไว้พุ่น
ไก่ทอดจ้า
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดน้ำพริกอ่องแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราสิผัดพริกกระทะนี่แหละ พอน้ำพริกหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่กระทะนี้เลยจ้า กระทะนี้จะมีมะเขือส้มกับไอ้หมูอยู่จ้า โทษขออภัยด้วยจ้ะ น้ำพริกหอมมากเลย ผัดเอาจนหมูสุกจ้ะ ผัดใส่น้ำพริกนี่แหละ พอหมูเริ่มสุกแล้ว ยายแววก็จะปรุงเครื่องเลยจ้ะ ยายแววบ่มีถั่วเน่าจ้ะ ถั่วเน่าแผ่นที่แอนมาใส่น่ะ ยายแววจะใส่เต้าเจี้ยวแทน มันถั่วเน่าจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะ ชูรสจ้ะ จากนั้นยายแววก็จะใส่ซีอิ๊วขาว แต่ต้องระวังเพราะว่าเราใส่เต้าเจี้ยวไปแล้ว ระวังความเค็ม ใส่เครื่องครบแล้ว ยายแววก็จะใส่ เติมน้ำไปเลยจ้ะ น้ำล้างกระทะมาให้แล้วจ้ะ จากนั้นก็จะเคี่ยวไปจ้ะ พอประมาณให้หมูนุ่มนะจ๊ะ บางคนเพิ่นก็มักใส่ถั่วเน่า ถั่วเน่าแผ่นแบบแห้ง เดี๋ยววันหลังยายแววจะเอามาจ่อผักกาดให้เบิ่งด้วยจ้า ถั่วเน่าแห้ง นี่ยายแววใส่เต้าเจี้ยวไปก่อน ยายแววจะมาแกงผักปังด้วยจ้า น้ำเริ่มจะร้อนแล้ว ยายแววก็จะใส่ซุปก้อนลงไปจ้ะ ใส่น้ำพริกจ้ะ น้ำพริกก็จะมีตะไคร้ หอมแดง หอมขาว พริกสดจ้า มัน ลูกสะใภ้ตำพริกให้ค่ะวันนี้ ยายแววสิมาแกงผักปัง หลังจากที่เฮ็ดน้ำพริกอ่อง รอเคี่ยวให้หมูนุ่มจักหน่อยจ้ะ แล้วจะมาแกงผักปังรอเลย น้ำเดือดแล้วยายแววจะมาปรุงรสเลยนะจ้ะ ใส่ผงชูรสค่ะ
ใส่ปลาร้า
จากนั้นยายแววจะมาใส่นะจ๊ะ ใส่ส้มหรือมะเขือเทศ แล้วก็จิ๊นส้มเจ้า ใส่ไปเลยจ้า ชอบเปรี้ยวก็เพิ่มความเปรี้ยวไปเลยจ้ะ จิ๊นส้ม ส้มเยอะ พอน้ำเดือด ใส่แล้วยายแววก็จะใส่ผักปังจ้ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ
อีตู่ใส่พร้อมกันเหรอ
ใส่อีตู่กับผักปังใส่พร้อมกันเลยจ้า
โอเค
บ่ต้องเอาเปื่อยเด้อจ้ะ เอาหมกสลบก็พอแล้วผักปัง ถ้าเปื่อยมันบ่แซ่บจ้ะ จากที่รอ <coughs> ผักปังสลบ แล้วเราก็จะมาเบิ่งน้ำพริกอ่องจ้ะ น้ำพริกอ่องพอมะเขือส้มหรือหมูเริ่มนุ่มแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะมาชิมรส ชิมดูจ้า แซ่บคักจ้ะ แซ่บอีหลีเนาะ แซ่บกะด้อกะเดี้ยจ้า เดี๋ยว อันนี้คือความชอบส่วนตัวจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระเทียมเจียวกับหอมเจียวจ้ะ หอมแดงเจียว โรยไปเลยจ้ะ โรยไปเลยจ้า ยายแววก็จะปิดแก๊สเลยจ้ะ น้ำเดือดแล้ว นี่ยายแววก็จะมาโรยต้นหอม หอมป้อมเลยจ้ะ น้ำพริกอ่อง เรียบร้อยแล้วจ้า รอทานได้เลย
เรียบร้อย
มาเด้อจ้า กินข้าวนำยายแวว ตำน้ำพริกอ่องจ้ะ ตำน้ำพริกอ่องเจ้า กับแกงผักปัง ใส่จิ้นส้มหรือว่าใส่แหนมค่ะ แกงผักปังใส่แหนม นี่ทอดน่องไก่จ้ะ อันนี้ก็ผักสดสดจากสวนจ้า <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ หมากแตงยายแวว เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนจ้ะ เฮาบ่ได้พ่นหว่านพ่นยาเนาะ มันก็สิประมาณนี้ละจ้ะ บ่ค่อยสวยเท่าใด แตง มะเขือ มะถั่วก็มีส่ำนี้ละจ้ะ มาเก็บกิน เก็บใส่ไอ้ยำขนมจีนเมื่อวานนี่นิดหน่อย มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีจ้า
มากินข้าว
เด้อ แล้ว ข้าวแลงมาที่เนี่ย
ครับ มากินข้าวนำกันเด้อ
แลงมาที่หยังนี่
น้ำพริกอ่อง
กินข้าวแลงน้ำพริกอ่อง แกง
เอาคนละตอน
ทอดไก่
ไว้หั่นละ เพิ่น
แจก
ไปทางยังไง แจกคนละตอน
คันนั้น
ชอบคนละตอน
แหม่มเบิ่งอยู่ก็มากินเด้อ แหม่มเอ้ย มากินข้าวนำตาเด้อ
ไก่ยัง
แหม่ม
ไปหา
แล้วก็ดาพา
น้ำจิ้มไก่
น้าป๋อง
ใส่อยู่ในพุ่นละ เบิ่งเอา
มากินข้าวนำกัน
สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ
มาเด้อจ้า เอฟซีทุกคน
กูบ่ได้ออกสื่อก็มา มันขึ้นบ่ทัน อันนี้ทอดไก่เนี่ยพุ่นน่ะ ขาบักใหญ่น่ะเขาเอาให้อะ
กินคนละขา
ขา
มันคืออยู่
หนึ่งเจียงผักปัง แตง
แตงปลูกเอง
ค่ะ
จะบ่ต้องจับมา เดี๋ยวพ่อจับเอา พ่อเอาที่บ่เอาเที่ย
จับโลด
พอ พอ
ไฟบังคับ
กินหลายๆ จิ้ม
ไก่ขานี่มันก็หลายแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้
จิ้ม
น้ำพริกอ่องแซ่บ หอม
กินข้าวยุ่งสู้เนาะ ธรรมดา ธรรมชาติ
พี่น้องเอ้ย แกงผักปังยายแววลืมซิม
แกงผักปังใส่ซี้นส้ม
ซิมมา
นี่ก็ฮ้อนๆอยู่
เริ่มใหม่ๆ
นี่มาทั่วกับของเฮา
ของสดๆทั้งนั้นน่ะ
แต่ไงแค่ซีฟัก
ล้ำ
อ่า
อร่อยจ้ะลืมชิม
น้องเป็นคนตำ
ฮ้อนๆ
แซ่บอยู่เพราะว่า
น้ำพริก แล้วมาลำ
สูตรกับ กะจับจ้ะ
อืม
ลูกไผ่ตำน้ำพริกให้แซ่บอยู่
ขนาดบจิ้มยังล้ำเลย
แซ่บพอดี
มาเด้อ FC ทางใต้ทางล่างมา เนี่ยเฮ็ดแกงผักปังให้กิน อืม
มื้ออึดผักปังน่ะ
นั่นมาเยี่ยมหากัน
แก่แล้วจ้ะ ขอว่าแก่แล้ว
ผักกาดปลูกไว้ฉัน บ่กินหลายมีแต่แมงบ้งกินบ่พ่นยา ปลูกผักไร้สาร
น้ำ สดโกโก้ อร่อย
ดูบ่ต้นโกโก้
อืม
หีพาดพาดเนี่ยเป็นเจ้าเหนือ
พวดพวด
อืม เอาน้องหวาน เนาะขี้นกนกขี้
หอมนี่ค่ะแกงข้าวปัง
กิน
ใส่พริกสดเนาะ
แกงข้าวปังไม่ได้ใช้พริกสด
เดี๋ยวใส่พริกแห้ง
งวดแล้วนี่ใช้พริกแห้ง
จิ้มส้ม
กินทอดถ่าล้ำนี่ยังมีแม่คนเดียวนะจ้านี่
อืม
กระลำอยู่ป่ะ
อืม คนอ้วนกินน้ำเนี่ย
อ้วนๆกินแซ่บ กินอย่างกระแซ่บ
สากินลำ
แซ่บเลยพุ่น
อืม
ข้าวเหนียวโอดเอาน้ำพริก น้ำพริกอ่อง คำว่าโอด
คุย
ภาษาเหนือจ้ะ ภาษาอีสานจะคุยเอา
ผักปัง อืม
เขานุ่งเตือขะเหยาเขานุ่งเตือขาสั้นนุ่งครบกับเขาเนี่ย
อืม
เอาแข่งขึ้น
อืม
เอาเหมือนได้อาบน้ำก้า
ได้อาบเนี่ย
ยุงต่อ
ยุงถูกกินเลย
มันฮ้อน อาบเจ้าก็ฮ้อน
ใส่ข่า นี่
นี่ ตะไคร้
ตะไคร้
ใช่
ไก่ KFC ลองเฮ็ดเบิ่ง นี่จะซื้อ
สูตรแม่ครัวยุตำน้ำพริก นี่
ไก่ทอดเนี่ย
ตำเป็นอยู่ติ
เป็นกะ
มันเป็นหัดเอาแล้วเนาะ
อันนั้นก็ที่จะกินอยู่
นายมันเป็นคนเฮ็ด มันก็เลี้ยงหลาน
อ่ะ ก็เป็นนะคะ
ล้ำมาล้ำก็จะเป็นกินนะ
อีก 2 เดือนนี่ได้เลี้ยงหลานแล้ว
ต้องย่างให้มันหลำ
แซ่บอยู่
เดือนเดียวนะกะ เดือน
เดือนปลายมัน
เดือนหน้านี่ก็เกิดแล้ว
นี่หลานนี้น้องน้ำน้องเนย หลานน้อย หลานเชื้อสาย สายเลือดพ่อ
คลิปนี้ยายแววก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแวว
มันเด้อ ใกล้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด้อ บ๊ายบาย คลิปนี้ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ